ผมรู้สึกว่าคำนี้มันเป็นคำที่ คนไทยโบราณ มีอยู่แล้วแต่ว่ายิ่งเรามีความเป็นเมืองมากเท่าไหร่คำคำนี้มันน้อยลงไปทุกที ซึ่ง ผมเองผมก็ยังกล้าพูดได้เต็มปากนะว่าผมก็ไม่สามารถจะพึ่งพาตัวเองได้ในขณะนี้นะฮะ แน่นอนต่อให้แบบไม่มีน้ำไม่มีไฟแค่แป๊บเดียวโอ้โหมือถือปิดไม่ได้เปิดไม่ได้นี่ก็งานเข้าแล้วถูกไหม มันเป็นสิ่งที่น่าคิดนะเราควรจะฉุกคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมาแบบ ฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย น้ำแค่เปิดก๊อกมาน้ำไม่ไหลเนี่ยโอ้โหงานเข้าแล้วอะเราก็ควรจะมีความรู้ที่จะเอาตัวให้รอดกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้อาจจะไม่เกิดก็ได้ไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดเรารู้ไปก่อนอย่างน้อยเราช่วยเหลือตัวเองได้เราช่วยเหลือคนอื่นได้คนในครอบครัวเราหรือคนรอบข้างมันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจและก็น่าจะคิดครับ